อ๋อไอ้แซ่เลย
ครับผม
นี่พอดีเลยอีหนูซอย
จ๋า
ก็นู้นแหละ น้องเองเนี่ยมันก็ไปพาผู้ชายเข้าบ้านเหมือนมึงนี่แหละ
พี่สร้อย นี่ก็ไม่เหมือนกัน
เอ้ย
ลำบากมา
ลุย
แม่เขาเพิ่งตาย
แม่
อ่ะจริงเหรอ
ใช่ เขาไม่มีที่ไปก็เลยเอาผู้ชายมาอยู่ในบ้าน
จอ สุดสวยน้องพี่
สุดยอดเอาแต่ผู้ชายลำบากเข้าบ้านกูทั้งนั้นเลย มึงนี่ไม่ว่างจะล้ำจะรวยภายภาคหน้าก็แดกก้อนเกลือกันเลยมั้ง เอาเอ้ยไอ้มึงชื่ออะไรนะไอ้แซน
แสนครับ
ส่วนมึงชื่ออะไรนะ
สิงห์ครับ
ไอ้สิงเออแล้วชื่ออะไรนะไอ้สัตว์
อ้าว ส้วม
สวมเออพอดีเลยกูเนี่ยเพิ่งรับคนใช้ไม้มาเป็นคนส่วนบ้านกูแต่ดูท่าทางมันกระอ้อนกระแอนว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงมึงทำส่วนเป็นไหม
ทำเป็นครับ
งั้นมึงเนี่ยกับมันทำงานที่เดียวกันอ่ะนู้นมันชื่อไอ้สิงนี่ไอ้สิงนี่ไอ้แสน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้สิง
เฮ้ย อ้าว
มึงมาที่นี่ทำไมกูมาอยู่ก่อนมึงมึงออกไปเลย
เฮ้ย ก็คุณหนูเขารับกูมาแล้วมึงจะยังไงกับกูล่ะฮะเฮ้ยกูไม่
เฮ้ย ก็มึงไม่ถูกกับกูมึงจะอยู่กูไงอะ
โอ้ย
เฮ้ยมึงกล้าผลักอกกูเหรอวะ
โอ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
แล้วทำไมมึงจะผลักกูไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ย ยังไงวะเฮ้ย
โอ้ย
ทำไมอะ
โอ้ย
ยังไงเฮ้ย
โอ้
โธ่
ย
เฮ้ย
มึงก็เข้ามาสิวะ
เฮ้ยหยุด มึงสองคนนี้มันสุดยอด
อะไร
รักกันดีจริงๆแม่เพิ่งเจอหน้ากันกอดกันกลมดิกเลย
โอ้โห
สุดยอดอย่างนี้แจ๋วแจ๋วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเจ๋ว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 แจ๋ว อย่างนี้มันเทียบ รักกันไว้เราคนไทยด้วยกันรักกันไว้คุยกันให้ถูกคอสุดยอด สุดยอดเลย นี่รักกัน
ไอ้แสงกูว่ามึงกลับไปดีกว่า
มึงก็กลับไปเลย
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
เฮ้ยตาตี
กูมาอยู่กับมึงโอ้ยอ้วนกูยังไม่พูดเลยใส่สีฟ้าโดเรมอนเลยมึงอะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
มึงใส่สีฟ้าโดเร
โอ้ย
มึงว่ากูตาตีเหรอ
มอนเลย ไอ้อ้วน
เฮ้
พูดแม่ท้องก็คือโดเรมอน
ยหยุด มึงนี่เจ้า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  แม่รักกันดีจริงๆสามัคคียิ่งกว่าพระบาทสามัคคีซะอีก แม่กอดกันกลมกิ๊กเลย เฮ้ยเออไอ้มึงนี่ก็รักมันมึงนี่ก็รักมันมึงต้องคนนี้เยี่ยมเชียบ มันต้องให้ได้อย่างนี้ รักกันไว้เราผู้ชายด้วยกันคนไทยกันรักกันไว้ไม่ไม่ สุดยอดลูกสุดยอดเลย
แหมเอวดีจริงๆสมแล้วที่เป็นผัว
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง กูมาก่อนมึงกูก็มีสิทธิ์ไล่มึงได้มึงไปซะ
เฮ้ยมึงผลักกูเหรอ
ไปบ้านทางข้างก็ได้ไป
มึงเอาไปบ้านนู้นเลยไป
เขามีหมาให้เลี้ยงอะไป
มึงเอาเขามีแมวให้เลี้ยงไปเลยไป
กูไม่ไปเว้ยโดเรมอน
เอ้ยกูกูไม่ไอ้โดนมันไอ้พวกถีบหายเลยมึงว่ากูว่าโถ่เอ้ย
มึงมันอ้วนมึงเอาอ้วนใหญ่แล้วนะมึงไม่ดูซิท้องแตกแม่งแล้วชิบหาย
โอ้มึงจะเอายังไงกับกูล่ะมึงจะยังไงกับกูล่ะฮะกูไม่
แล้วมึงยังไงอะกูอะ มึงก็มาดิ
เฮ้ย
ทำไม่ชอบเลยนะ
กูไม่กลัวมึงหรอกนะ
มึงยังไงกับกูล่ะฮะ
เฮ้ย
กูกลัวที่ไหนนะ
มึงจะยังไงฮะ
โถ่ย
ปะโถเอ้ย
เฮ้ ยหยุด มึงสองคนนี้มันสุดยอด เยี่ยมจริงๆนี่กูเจ้าของบ้านนะ มึงเยียบไล่อย่างนี้มึงทีบหน้ากูเลยดีกว่า
เอ้า
กูไปช็อตกูบอกให้มึงหยุดได้ยินไหมให้มึงหยุด
ก็ผมไม่ถูกกับมันน่ะ
ก็ผมไม่กูไม่ชอบมึงแม่ง
ไอ้หูแฮก
มึงมึงมึงถ้ามึงทำแบบนี้กูกูถีบหน้ามึงนะ
ใจ ใจเย็น ไอ้โน่ใจเย็นลุกผู้ชาย
นี่มึงมึงเกรงใจเขาบ้างไหมเนี่ย
แล้วคน
มึงอะเกรงใจบ้างหรือเปล่า
เออ
มายกส้นตีนผ่านหน้าเขาเนี่ย
ถูกไอ้นี่
มึงเห็นหน้าเขาเหมือนส้นตีนหรือไงนะฮะ
โอ้โห มึงทำแบบนี้เหรอมึงเหยียบหน้าเขานี่ไง
ฮะมึงไม่เกรงใจไอ้หนวดจิ๋มบ้างเหรอ
ไอ้พอ พอแล้ว
ฮะเขาอุตส่าห์รับมาเนี่ยฮะ
เขาเป็นพ่อด้วยเฮ้ย
ใช่ เอ้ยเออถูกถูก
เฮ้ย เขาไม่ไม่ไม่ใช่พ่อกูนี่หว่าเนี่ย
เอ้า มึงพูดอย่างนี้ก็มีเรื่องนี่วะ
โอ้ย
โอ้โหแม่งเอาเลือดหัวออกซะหน่อยเอา
เอาเอ้ยอย่ามึงใจเย็นใจเย็นอีนู่ถือดั้งถือดาบเลยไอชิบหาย
มา มามึงมา
เอา
มา
ยา
มา
มา ฟัน
โอ้ย
ฮะ เอาไหม
ยา
ฟันนะ
มึงเคยเจอจำท่ากูได้ไหมที่ดาบกูปักพื้นอ่ะมึงจำได้ไหมฮะพอดาบกูปักพื้นเนี่ยดาบกูปักพื้นเนี่ย
กูฟันหัวเนี่ยกูฟันหัวเดี๋ยวมันเนี่ย เอาไหม
เอ้ยโอ้โห ไอไอชิบหาย ไอหูแหก มึงได้ยินกูไหมเนี่ย ฮะ ไอหูแหก มึงเข้าใจภาษาไทยไหมหูแหกอะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ห่ออีหูตอแอดอแหกอะ ไอหูแหก มึงทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันหาพ่อกูเหรอ
ก็ผมไม่ถูกกับมันน่ะ
ไม่ถูกกับมันก็ใจเย็นๆนี่มึงยังเคารพกูอยู่มันเนี่ยกูคุณล่วงนะ ไอ้ห้าเมื่อกี้ใครฟันนวดกูตะแว่งไปครึ่งหนึ่งเลยห้า มึงต้องคนที่มานี่
ครับขอโทษครับ
หมวกหลุดตั้งนั้นนะ
เอาไปที่บวก
รองเท้า
รองเท้าเนี่ย มึงต้องคนที่มานี่ มึงจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยเอาชอบมุกมุกมวกก็ มวกมาชอบมุกมวกกูนี่เอง ทะเลาะกันทำไมต่อไปมึงก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่เป็นไรนะผมมา
สามัคคีกันไว้ เดี๋ยวกูกลับไปพูดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วกูต้องพูดเน้ออย่างเงี้ยสามัคคีกันไว้มึงรู้ไหมว่าสามัคคีคืออะไรมึงรู้ไหม
คืออะไรครับ
สามัคคีคืออะไร
สามัคคีคือพระป้า
เออ
พลัง
รักกันไว้ที่พวกเรานะคนไทยด้วยกัน
เวลามุกสามัคคีคือข้าป่าเวลาพูดจบอะช็อตดิมันได้ขำ
เออ เอาจริงเหรอ
เออ
เอาใหม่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 
เอาช็อต
มึงช็อตคนเดียวมึงทำอะ
จริงเหรอเอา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 
เอาใหม่
อ่ะลองดูอะ
มึงรู้ไหมสามัคคีคืออะไร
สามัคคีคืออะไร
สามัคคีคือพระป้า
ยังวะอีกหน่อยได้ไหมเอางี้เดี๋ยวกูชงให้แบบว่าปูให้หวานๆเลย
เออ ฮะ วันว่านเลยนะมึงรู้ไหมสามัคคีคืออะไร
คืออะไร
สามั
ทราบ
สามัคคีเอาเอาเอาไงเนี่ย
เอาไหม
อ้าวมึงรู้ไหมสามัคคีคืออะไร
สามัคคีคืออะไรวะ
มึงชงกวนตีนกูฮะ กูก็ไม่หาแล้วไปหาตรงมึงแล้วไอ้ชิบหาย เอาไปแล้วไปนัง
นี่ ผมช่วยนะเนี่ย
ไม่ต้องช่วยช่วยมันต่ำมึงทะเลาะกันทำไมแล้วก็แม่
ก็ผมมีเรื่องกับมันเนี่ยผมจะอยู่กับมันยังไงอะ
รู้จักกันเหรอ
รู้จักกัน
เอาละไม่รู้แล้วมึงอยู่ข้างนอกมึงทะเลาะกันยังไงแต่นี้บ้านกูมึงต้องรักใครสามัคคีปองดองกัน สมานฉันท์กัน รู้เปล่า นี่หนู มึงสองคนนี้ ดูผู้ชายตีกันสนุกไหม
เขาดูแมนดีอะพ่อ
ฮะ
ดูแมนดีอะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ชอบผู้ชายอย่างนี้
ดูแบบ hardcore อะพ่อ ดูแบบปกป้องได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นะมึงไปกับกูนะ เดี๋ยวกูจะพามึงไปก้อรั้วในบางขว้างดูคนคุกเขาตีกัน ไอ้โน่
จ้าพ่อ
ไอ้นี้ที่เอามาเนี่ยลูกเต้าเราใครรู้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ดูทรงนี้มันรูปร่างหน้าตาคล้ายมึงนะอายุเท่ามึงมาเนี่ย
ไล่ๆกันเนาะ
ไล่ๆกันมึงเกิดปีอะไร
ฉันเกิดปีมะเมียจ้ะ
เอ้ามาเมียแล้วมึงเกิดปีอะไร
มะผัวครับ
นั่นนั่น ไอ้ห้าปีเดียวก็มึงเลยเนี่ย
มันรู้เปล่าวะว่ากูเล่นไปแล้วอ่ะ
ฮะ
มันรู้ป่ะ
อืมเล่นแล้วเล่นซ้ำนำก็มาเล่นไม่ได้ มุกเราเนี่ยเพื่อแพ้แกล้งทุกคน เอาละในเมื่อมึงอยู่บ้านกูมึงมีหน้าที่ทำสวนส่วนมึงมีหน้าที่ช่วยคนทำสวนทำสวนในสวนอีกทีหนึ่ง โอ้โห งงมั้ยเหนื่อย
มึงให้มึงให้มันสองคนอยู่บ้านนะมึงไม่ถามกูสักคำเลยเหรอ
แล้ว คนนั้นใครครับ
คนเนี้ยเหรอ
ครับ
มึงดูแต่งตัวมึงไม่รู้หรออันนี้ยาบายันไงมึงไม่เห็นหรอ
ท่านเป็นเมียมันเนี่ยชื่อส้มซี่
อ๋อสวัสดีครับแม่
ใครใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครแม่มึงใครแม่มึง
ครับ ก็เออผมขอโทษครับ
เออนี่
มันต้องคนไว้ใจได้เป้ารู้มึงเอาเขาบ้านมึงไม่ถามกูสักคำเลย
มึงมาปรึกษากับกูแป๊บหนึ่งที่ มึงก็รู้เนี่ยว่าบ้านเราไม่มีคนส่วนนานแล้วนะกูทำคนเดียวกูก็เหนื่อย
แต่หน้าตามันล่อแล้วกูอะห่วงลูกกู
มึงห่วงลูกได้ไม่นานหรอกมึงฟังกูไว้เนี่ย มึงลูกเราเรามันก็ต้องโตแม่
โอ้ว่า ไอ้
แต่กูว่านะกูไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่วะ
เออโอ้โหไม่ไว้ใจกูประมาณเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะโหดี
กูว่าจะได้ลูกใหม่อีกคนแน่เลยฉากเนี้ย
อีซี่ ไอ้เป็นไงอายเขาไหมเล่าอายเขาไหมเล่า
กูไม่อายแล้วกูชอบ
นมนมมึงนี่นั่งแล้วติดผืนมันยังชอบอีกเหรอ
เดี๋ยวคืนนี้กูข้อนะ
เอาเอาแล้วสิเอาเอาเอา มึงสองคนทำหน้าที่ทำสวน
ได้ครับ
เอางี้มึงฟังกูไว้มึงรู้จักกับลูกสาวกูแล้วรู้จักกับกูแล้วแล้วก็รู้จักกับเมียกูแล้ว
ครับ
นี่คือกฎบ้านกู
ครับ
กูเนี่ยจะให้มึงมาอยู่ถึงแม้ว่าเมียกูมันจะไม่ชอบก็ตามใจ
ครับ
แต่มึงฟังไว้นะกูเนี่ยให้มึงอยู่แต่ลูกสาวกูเนี่ยเป็นผู้หญิงกูต้องรักลูกสาวกูธรรมดา
สองคนนี้ครับ
เออมึงไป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 อยู่ท้ายท้ายเรือนเลย
ครับ
ส่วนลูกสาวกูเนี่ยนอนบนห้อง
อืม
ประตูสีชมพู
เออ มึงพูดเหมือนเปิดทางให้เลยเนี่ยแล้วมึงจะไปบอกเขาทำไม
ว่าทางห้าอะไร กูก็ห่วงลูกสาวกูมึงคิดเหรอว่าหน้าต่างอีเนี้ยเวลามันนอนมันไม่ปิดไอ้สองคนเนี้ยมันจะย่องหาเนอะ
เนี่ยมึงเนี่ยบอกกันเนี่ยมึงมึงอยากให้มันได้กันเหรอฮะ
ใครอยากให้ได้
มึงน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะอยู่บ้านนี้กฎข้อเดียวของบ้านกูมึงฟังไว้นะ
ครับ
มึงทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นหลังจากนั้นมึงจะทำอะไรแล้วแต่มึงแต่ตะวันตกดินมาคาใดหลังสี่ทุ่มมึงห้ามย่างกายเข้าไปหน้าห้องหรือว่าใกล้ๆห้องกูเด็ดขาด
ทำไมครับ
มันเป็นเวลาที่กองยาวจะมา
กองยาวยังไงครับ
เอ้าไม่รู้ละ
ไม่รู้ครับ
พอสี่ทุ่มปั๊บตะละแต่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  นี่ กองยาว
กองยาวตอนสี่ทุ่ม
เออ
ผมไม่เข้าใจอะครับ
มึงมันโง่ไงก็ตอนตีทุ่มมึงห้ามไปห้องกูแล้วกันนะ
ทำไมอะครับ
มันเป็นเวลากองยาว
เวลายังไงครับ
แต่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 
เฮ้ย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 
นี่
ผมไม่เข้าใจอะครับ
ก็ตีทุ่มห้ามไป
ยังไงอะครับ
มันเป็นเวลากองยาว
ยังไงฮะ
แต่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 แน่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 
เออได้กันทั้งบ้าน เรียบร้อยได้สีเป็นผัวเมียกันครบ
สุดยอดเลยอีหนูมึงนิดแม่ดีจริงๆกูชอบเอาละตามนี้นะอีหนูคืนนี้นอนนะมึงอย่านอนเหมือนเดิมนะลูกสาวกูนอนไม่ค่อยไม่ค่อยใส่เสื้อผ้านอน ชอบใส่ผ้าถุงตัวเดียวนอน พอตอนเช้ากูไปดูเปิดประตูไปดูทุกวันเลยมึงเชื่อไหม
ครับ
ผ้าถุงนี่โทกมาถึงคอห้อยนี่ กูนี่ต้องคอยเอามาปิดให้ดึงปิดให้ โทกมาถึงนี้
มันไปได้ยังไงลูกเป็นผู้หญิงท่านไปดึงได้ยังไง
เอาก็ลูกกูกูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆสองคนนี้แหละ
คนนี้คนเดียวเหรอ
นู้นน่ะ ห้องพี่สร้อยอ่ะประตูสีชมพู
อ๋อใช้กระทุ
แต่ว่า ห้องฉันน่ะเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีม่วง
อ๋อ
สีม่วง
สีม่วง
เพราะแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยก่อนเสีย ฉันโทรไปหาช่างแล้ว ช่างบอกว่าอาทิตย์เนี้ยไม่ว่างพาเมียไปคลอดลูก
เอา
แสดงว่าคืนเนี้ยมันล็อกไม่ได้
อ้าว
แหมเปิดทางกันดีจริง
ๆมันล็อกประตูไม่ได้
ล็อกไม่ได้เลยเหรอลูก
ใช่จ้ะ
เอาอะไรมากันก็ไม่ได้เลยไง
ไม่ได้เลย
แล้วมึงนอนกับใครนะคืนนี้
คนเดียว
แล้วประตูมึงเนี่ยมันจะเปิดมาเองตอนประมาณกี่โมงลูก
สี่ทุ่ม
มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ
กูด่ากูด่าไข่ไม่ได้เลยกูได้แต่ท้องไว้วะลูกกูเหมือนกูลูกกูเหมือนกู
อีกคนเนี้ยเหมือนมึง เหมือนมึงเลย
เหมือนทั้งสองแหละ
เลอ
เออ
และไอ้หนูประตูหนูนะเป็นยังไงมั่งลูกล็อกได้หรือเปล่า
ประตูหนูจริงๆแล้วมันล็อกได้แต่หนูไม่ล็อก
เอ้า
เพราะว่าเพราะว่าแอร์มันเสียมันต้องเย้มแย้มไว้จ้ะ
อ๋อแอร์เสียกระเทยคืนนี้ก็เลยร้อนเลยละสิ
มันก็ร้อนหน่อย
ร้อนเลย
นุ่งผ้าถุงตัวเดียวนอน จ้า
แล้ววันนี้นุ่งผ้าถุงตัวเดียวนอนเหรอครับ
จ้า
อ๋อแล้วคุณหนูใส่อะไร
ไม่ใส่อะไรเลยจ้า
โอ้โห
มันร้อนอ่ะพ่อมันร้อน
อีนู่ต่อหน้าผู้ชายเยอะแยะมึงจะไม่ใส่อะไรนอนไม่ได้ อย่างน้อยมึงต้องมีผ้าห่มผืนหนึ่งปิดมั้งสิ
ฉันไม่ชอบมันร้อนอ่ะ ปกติจะใส่ซาตินนอน
<laughs>
แต่ว่าคืนนี้มันร้อนมากเลยอากาศมันร้อนมากเขาไม่ใส่อะไรนอนเลย
ดี
ไม่ห่มผ้าด้วย
ผ้าก็ไม่ห่ม
จ้า
เห็นตู้สมัง ไม่เป็นไรแล้วเอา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 ตกลงตามนี้นะ
จ้ะ
คืนนี้ยังไงพวกมึงสองคนเนี่ยก็นอนที่ท้ายเรือน แล้วมึงจำไว้นะอย่าย้างกายเข้ามาบนเรือนหลังใหญ่เพราะหน้าบ้านกูล็อก แต่หลังบ้านกูเปิดตลอด ไปอีโน่